สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ช่องของ Nami Aung นะคะวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าน้องนะคะ ให้เป็นลุคนี้เดี๋ยวคือรูปเพราะว่ามันไม่เอาไผ่ขึ้นมา บอกก่อนนะว่าวันนี้เราก็จะแต่งเน้นกันน้ำนิดนึงเพราะว่า
Waterproof เหรอ
ใช่เพราะน้องเคจะไปเล่นแสงกง
สงกรานต์น้องเค้กมีปัญหานะคะมีรอยสิวเต็มไปหมดเลยแล้วก็ขอบตาดำขอบตาคล้ำแล้วก็จมูกบาน
นี่ลุคนี้ ขโมยตังค์ 1,000 เออ 1,000,000 เลย ช่วยไม่ได้ค่ะ
เอาก็บอกปัญหาไงแบบถ้าเกิดมึงแต่งออกมา
ไปหารายได้กัน
อธิบายหน่อย
อ่ะโอเคขั้นตอนแรกก็เก็บผมน้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าหันหน้ามา เราจะมาลงนะคะเป็น
เริ่มค่ะ
อันนี้นะคะ
เดี๋ยวน้องเคสจะบอกให้นะฟังนะคะ
กันแดด
นี่จะเป็นซันแดดของ
กันแดด
กัน
สันแดด
กันแดดของ ลีโอล่านะคะลีโอล่านะคะเป็น
อ่ะเดี๋ยวล่า ขอโทษค่ะ
SPF 50 PA บวกบวกนะคะบวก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 เลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความขาวนิดนึงนะ ทุกคนจะแบบขาวอะแล้วมันก็จะแบบ
ทำไมมันไม่เห็นแสงอะบูม
มันจะขาวทาไปครั้งแรกมันจะ
มันอยู่ที่แจ้งไง
หรอ
ขาวนะคะ แล้วมันก็จะทำให้
ปิดยังไงอะ
หน้าของเรา bright ขึ้น แต่ว่าก็จะปรับไปตามสีผิวแล้วพี่
ไปไม่กลับ
แล้วก็ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะมาใช้นี่ค่ะรองพื้นนามีนะคะ ตัวนี้กันน้ำนะคะ ก็ไปซื้อได้ที่เซเว่นประมาณ 39 บาท
49หรือเปล่า
ไม่รู้จำไม่ได้ ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่เกิน 50 บาทนะคะ
แล้วก็ลงไปเลยนะคะ
อาปากแดงเล่นหน้าพายแข็งแรงเรือ
เราลงเป็นรองพื้นเชอร์เบนนะคะ เพราะว่า เราอยากให้ความแน่นเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
เด้หน้าไก่ที่นี่
ลงไปที่ช่วง T-zone นะคะ
อันนั้นคือป่า
แฟนหัวใจก็เต้นหวั่นไหวเมื่อคนล้อ
มานะคะเราก็จะมาลง contour กันนะคะ นี่ค่ะหัน จะลงเป็นช่วงนี้นะคะทุกคนไม่ต้องลงเยอะมากนะคะ ไม่ต้องลงเยอะมากเท่ากัน เดี๋ยวเป็นป้านะคะ
แต่งหนังยังมันขายขำมันเล่นตลกคาเฟ่
มาจ้างได้นะคะแต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ
แต่งหน้าตามใจช่าง
เออ
ถือมีดงอถือมีดงอถือมีดงอกันเลยไม่ขอรักใคร
ลงแก้มนะคะ ต่อมาเราจะใช้เป็นลิปตัวนี้ลิปอันนี้ลิป matte นะคะ ต้องรีบเกลี่ยนะคะ แต่ที่เอามาลงแก้มเพราะว่า มันจะได้ติดทนนานนะคะทุกคน
ได้ยินเสียงดัง
เราจะมาลงแป้งตัวนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้กันน้ำนะคะ แต่ว่าลงเซตนะคะ ตัวนี้เป็นของยูสตาร์นะคะ เบอร์ 01 นะคะ ขาวไตโหงนะคะ อ่ะอย่าพึ่งค่ะ เราจะมาลงตัวนี้ก่อนนะคะ <laughs> เราจะลงของเมอร์เลสกานะคะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เนื้อครีมนะคะ ลงเพื่อให้หน้าเรานะคะ มีความเงานิดนึงนะคะ ให้เป็นสาวเกาหลีเกาใจ มา นี่ค่ะลงไปช่วงนี้นะคะ
สรุปก็คือนะคะ
ถ้าจะไม่ผิดอันนี้นะคะจะทำให้เราเป็นหนังปลาทู
ใช่ค่ะ
ลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง
ก็แบบว่าติ๊บอย่าง
นี่นะคะ หน้าก็จะมีความเงาขึ้นนะคะ ก็มาลงแป้งทับเพื่อให้หน้าไม่เงา
สูตรไดโน่จ้า
ทำหน้าเงาไปแล้วก็จะมาลงแป้งทับเพื่อให้หน้าไม่เงานะคะ
ฮือผ้าห่มขึ้นได้ไหมคะ
ยาแก้เส้นดาวเพื่ออาการจะ
เราจะมาทำ bronzer นะคะ ใช้เป็นสีเหลืองๆพอนะเพราะว่าน้องผิวขาวนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันไม่โป๊ะเกินไปแล้วก็
หนาฉันก็ตลกแหละไอเบสสิไปแข่งเอาดิ
ให้มัน <laughs> เขาเรียกว่า
สูงอีหลีเด้
เนียนแบบว่าดูดีนะคะ ดูไม่ขี้เหร่นะคะ ก็ปัดเนี่ยค่ะ bronzer ใครไม่รู้ก็ดูในเน็ตเอานะคะ ค้นเอา Google ว่าเขาปัดกันยังไงนะคะ จะมาไล่สารดั้งกันนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เหมือนกัน
ไร้สันดั้ง
สารดั้งค่ะ
ปากคนหูจักส่งยิ้มทักทาย
นี่เห็นไหมคะ เราก็จะมีดั้งแล้ว ปุ๊บนะคะ เราก็จะมาปัดแก้มเนื้อฝุ่นกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ เป็นของอ่านให้หน่อย
โซยอง
ของโซยองนะคะ ของเกาหลีนะคะ import มาเลยนะคะ จาก Korea นะคะ ดีแดนปาดิ ปัดตรงจมูกนิดนึง ให้มันดูน่าคิดขัวนนเนขึ้นหน้าผากลงด้านล่าง
ดินแดนปลาดิบมันญี่ปุ่น
ปัดทางหน้าเลยนะคะ
ต้องบอกว่าแดนกิมจิ
กันนะคะใช้เป็นบาร์อีแบรนด์น้องฉัดนะคะ ตัวนี้นะคะเนียวไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนนะคะ หาดูเอาเอง
ซื้อได้ที่ Shopee นะคะพิมพ์ไปว่าเบาอีกก็เจอ
ทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำ
มาปัดคิ้วที่ปัดคิ้วสีน้ำตาลไม่ใช่เป็นที่ปัดขนตานะคะ แต่เราจะมาปัดคิ้วแต่ว่าเอาใส่กระดาษทิชชู่นิดนึงเพราะว่า เห็นไหม น้องจะออกมาเยอะนะคะ เดี๋ยวคิ้วมันจะปื้นเนาะ
บึงสีทาง
มันจะเป็นปิง
บึงสีทางอยู่ใกล้ๆตรงที่หลวงพี่เป็นพระ
ไอ้ซอยเป็นคนแก่ก็ออกมานวดให้แน่
เสร็จแล้วยื่นหน้าเข้าใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะ เหลือตานะคะ ค่ะเราจะใช้เป็นตัวนี้เมเบอรีนนะคะซื้อที่เซเว่นเนาะเป็นตัวเบอร์ NU01 นะคะ ไปเอาออกส้มๆนิดนึงเนาะ
คอนดูคอกับหน้าเสร็จก็เริ่ม
สี
หลับตา
โต
หัวเฮ็ดหยัง
ค่ะ
ไอ้เอ้ยเจ็บมองใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่
นะคะ เราก็จะใช้แป้งหัวแบนนะคะ ใช้สีเดิมตัวนี้นะคะ สีเข้มสุดนะคะ ในการคัดเบ้านะคะ
อยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทั้งละทั้งเจ็บทั้งไต ต้องเฮ็ดแนวใด
ต่อมาจะมาใช้ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากมินิโซไม่รู้ชื่อนะคะ จิ้มไปที่สีนี้นะคะ เราทำเป็นdolly eye นะคะ ใช้เป็นตัวนี้ที่สว่างฝั่งนี้นะคะ
ไม่มี
ตัวนี้นะคะ มองบน
หนาคนคืออย่างนี้น่ะ
แล้วก็จะมาใช้ตัวเดิมนะคะ
สร้างอะไรบ้าง สร้าง
ตัวนี้นะคะ ทาเพิ่มให้มันสว่าง
ที่มา
แมงมันยวน
ขึ้น มองบน
หนูรอมาหลายฤดูไม่เห็น
นี่นะคะ ใช้เป็นตัวนี้นะคะกรีดนะคะ
เตอร์
ไม่ต้องกรีดออกเยอะมากนะคะ
เตอร์หมดเลยตอนนี้ถึงอะไร
เจ้าเสือจะมีเอาวิ่งหนีจนตื่นอาหงุดหงิดหัวใจทุกคืนกลัวคืน
ตากันนะคะทุกคน
ไปบรรยากาศค่ะ
โอ้ยเคยมาขอนแก่นอันนี้มาขอนแก่นครั้งที่สอง
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้าน
มาล็อกคิวนะคะ ด้วยตัวนี้ซื้อมาจากเดโซ60 บาทนะคะ
นี่เราถูคิ้วอะช่างมันเถอะ
นอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก็หลับก่อนนอนฉันเอา
เรามาทาปากกันค่ะตัวนี้นะคะ เป็นของเมรีน เวลาก่อนใช้นะให้เขย่านะคะ
มันจะเหมือนลิควิดเบา
เขย่าแบบนี้นะคะ
ปากปากปาก
ๆแต่ก่อนจะจากไปจะทำผมทรงไหนล่ะครับคุณเธอ
น้องจะแดงนิดนึงนะคะ
อันนี้
ก็ไม่ประกวดนางงามเลย
ใคร
ฟิล
ฟังนักจัดรายการเปิดเพลง
ใช้สีนี้นะคะ ทาทั่วปากนะคะ
เรื่องของผู้สาวบ้านเอง
แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ ทาข้างใน
ไม่คุ้นปากใหญ่แบบนี้ วาดปากใหม่
เบิ่งคักเบิ่งหน้าจะละคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้า
นะคะ แล้วก็จะมาปัดไฮไลท์ มีแสง
ความในใจคือเสียได้เจาะไข่แดงแม่ละผู้ใดมาแน่อำเบิ่งแม่ละผู้ใด
ท็อปนิดนึงนะคะ ให้มันเงาเงา
เดี๋ยวท่ายืดเด็กกว่าท่าดิซีโตเหรอ
เม้ม
ก็ไปเอออ๋ออ๋ออ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ เราก็กำลังทำผมเพื่อ finish look ให้ทุกคนดู
แค่อายหน้ามาก็อ่อนแอเลยบางบานได้ละหัวใจสีเพสีเพสีเพละเอละเอละลาย พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวย